พี่สาวอยู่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 พิษอยู่พิษณุโลกใช่ไหมครับ
ใช่แต่หนูหนูว่าเป็นคนพิษณุโลกแต่หนูมาทำงานกรุงเทพแต่น้องตอนเนี้ยหนูเอาน้องชายไปไว้ที่พิษณุโลก
อยู่ใกล้เดี๋ยวไม่ได้ยิน อืม อืมเห็นหน้าพ่อหน้าเรียวนะเอ่อน้องชายพี่โลก
จ้ะ
อ่าคือพี่เข้าใจว่าคือน้องชายโดนของมาใช่ไหมครับ
จ้ะแต่ไปรักษาหลายหมอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นอ่าโดนมาโดนมาพักหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
มัน ใช่
ไปหาพระมาแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ทุกอย่างเลย
แล้วไปหาอาจารย์ทุกอย่างที่คิดว่าถอนของได้ไปมาหมดแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะปู่ฤาษีตาไฟอะไรก็ไป
อืม โอเคนะครับพี่สาวผมไม่ได้แอคอาร์ตผมไม่ได้อวดตะลิว่าผมเก่งนะ
บอกว่า จ้ะ จ้ะ
พี่สาวตอนนี้พี่สาวไม่มีตังค์รักษาน้องแล้วใช่ไหม
อืม
พี่สาวฟังคำผมไว้นะ
จ้ะ
ถ้าอยู่ดีๆน้องชายของพี่ ที่โดนของอ่ะ ไม่เป็นตัวเองวันพระวันโกนใช่ไหม
จ้ะ
เออกินอะไรก็ไม่กินอะไรก็ไม่ค่อยกินใช่ไหม
จ้ะ
ผอมๆขอบตาโหลๆใช่ไหม
จ้าดำดำ
มือไม้มือไม้ผิวเผลเริ่มเหี่ยวแห้งใช่ไหม
จ้าดำเลย
เออ ผมกับพี่สาวเราไม่เคยเจอกันมาก่อนเพิ่งโทรคุยกันครั้งแรกใช่ไหม
จ้าพี่
เออฟังผมพี่สาวชื่ออะไรชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อน้อย
ฮะ
ชื่อน้อยน้อยเนี่ย
พี่น้อย
จ้ะ
ถ้าน้องชายพี่ อยู่ดีๆน้องชายพี่หายเป็นปกติไม่เป็นเหี้ยอะไรอีกเลยและทำงานได้แล้วก็อ้วนท้วนอะไรต่ออะไรเหมือนคนปกติที่ไม่เคยโดนของมาเลย
จ้ะจ้ะ
พี่สาวจะทำอะไรให้ตำหนักผม
อ๋อ
พูดมา
ทำแล้วแล้วแล้วหนูหนูต้องทำอะไรบ้างอะหนูก็ไม่เคยเห็นตำหนัก
ผมขอแค่หนึ่งอย่าง
อ่า
พี่สาวใส่ผ้าถุงเสื้อลูกไม้ก้าวผมแล้วมาลำอวยพรให้ปู่ผมที่ตำหนักแล้วพาน้องชายพี่ มาไหว้ปู่ผมด้วยแล้วต้องให้ผมถ่ายวิดีโอออกสื่อว่า หายจากเรื่องราวที่ผมช่วยได้ไหม
จ้ะได้
เพราะฉะนั้นฟังเสียงผมนะเพราะฉะนั้นฟัง กูขุนหารขุนศรีชาญชัยนะอีหนูน้อย มึงจะเชื่อกูไม่เชื่อแต่มึงเชื่อกูไปแล้วถ้าน้องมึงหายอ่ะถ้าน้องมึงหาย
จ้า
มึงพาน้องมาที่นี่แล้วมึงมาลำอวยพรให้กูแค่นี้จบตามนี้
โอ้ยขอบ
รอ
ขอบคุณ
อืม
ใส่เสื้อลูกไม้ใช่ไหมแต่หนูไปจดเอาไว้
ใช่ตามนี้
เสื้อ
อืม
เสื้อลูกไม้
อืม
ผ้าไหมใช่ไหม
โอเคนะครับเดี๋ยวรอชมนะครับรอชมวันนี้นะครับ คนพิการทางสมองนะครับแล้วก็เป็นผู้ป่วยนะครับร่างทรงที่บอกกันมานะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ
สาธุ จ้ะ จ้ะ
โอเคพี่ตามนี้เพราะฉะนั้น
จ้ะ
พี่รอชมเลยน้องพี่จะเป็นยังไงบ้างจบไม่ต้องทำอะไรรอดูแล้วกันแล้วถ้าเกิดว่าพี่ผิดคำพูด ผมจะทำให้น้องพี่เป็นเหมือนเดิม จบแค่นี้
เฮ้ยหนูหนูหนูว่าใจอยู่แล้วหนูเป็นคนใจ
ตามนี้ผมบอกไว้ก่อน
จ้า
ถ้าพี่ผิดคำพูดพี่ไม่มา
จ้า
ปู่เขาก็
จ้า
ปู่เขาก็ไม่ช่วยเขาปล่อยไปท่าเดิมแค่นั้นเองจบตามนี้ โอเคนะพี่นะ
ได้ได้
โอเครอชม
ได้
รอชม หายแล้วโทรมาครับ ตามนี้ครับ
จ้าหนูจะจดเอาไว้หมดจ้าขอบคุณมากจ้ะ
สวัสดีครับ โอเคครับ ครับ
จ้า
รอดูนะครับ รอดู รอดูว่าหายหรือเปล่า แล้วรอดูวันที่น้องเขามาไหว้ แล้วก็รอดูวันที่พี่เขามาลำตามนี้ รอชมนะครับ รอชม สวัสดีครับ